นี่ เน้นเน้น เน้นเลยแมงตับเต่าสวัสดีครับพบกับ บ่าวเด่นและ น้องกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ เรามา หาแมงยำแมงกีซอนเฮ้ยไม่ใช่ หาแมงตับเต่านะครับ ผมแมงตับเต่าอยู่ที่ นี่ครับธรรมชาติเลยพี่น้อง วันนี้ตากล้อง มานะครับ วันนี้ตากล้องมานะครับ วันนี้เราจะได้หาเต็มที่กับลูกชายนะครับ มาดูกัน ว่าจะได้เยอะไหมนะครับ ผม ผมกับลูกชายใครได้เยอะกว่ากันโอเคครับ ไปครับ เองก็ถ่าย ถ่ายเป็นบางช็อตก็ได้แต่ไม่ไหนถ่าย นี่พี่น้อง มาแล้วแต้มหนึ่งแซงน้องกันแล้ว นี่ครับแมงตับเต่า แมงตับเต่าเห็นไหม โอเค เอาไปแล้วสอง นี่ สองตัว บ้านเฮากระซำบ้านเฮา กระซำบ้านไหนหรอ เข้าไปแล้วครับโอ้ไม่ใช่ครับอะไรไม่รู้
ได้ยังล่ะ
จ้ะ
ได้อิหยังเธอเบิ่งกันน่ะ
แมงกะเต่าครับ
แมงตับเต่า
โอ้ยหาแนวมาด่าเขาด่าเขาคือเขาเลยคือ เห็นไหม
พอกินอยู่
โอ้ได้หลายตัวนี่
อืม
เออคืออยู่บ่า
พออยู่ครับ มือว่านก็ได้ทำเนี่ย
เอาอัน เออมาด่ากระโดดหลายอยู่ดอก ละไป
ครับ มาครับพี่น้อง นี่ เน้นเน้นอันนี้มีหอยนิดเล็กน้อย นะครับ เน้นเลยแมงเต่า นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ บ่าวเด่นกับลูกชายขอตัวลาก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวจะลงคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ